โดยเฉพาะปัญหาฝุ่นข้ามพรมแดน แม้ว่าตอนนี้ประเทศไทยเราจะมีมาตรการลดไฟ ดับไฟในประเทศเป็นมาตรการที่มีอาสาสมัครมีกำลังพลที่แข็งแรงแค่ไหนแต่ว่าทั้งหมดนี้ยังลดฝุ่นไม่ได้ค่ะมันคงต้องเกิดขึ้นควบคู่กับการเจรจาลดไฟในพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านด้วยและลดไฟอย่างเดียวไม่พอต้องมีมาตรการทางกฎหมายมาตรการทางสังคมและมาตรการทางเศรษฐศาสตร์ที่เข้มข้นด้วยนะคะ1 มกราคมปี 2567 ถึง 18 มีนาคมที่ผ่านมานี้เองไม่กี่วันนี้ค่ะมีการรวบรวมข้อมูลจากสำนักสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 1 เขาสรุปวันที่ PM 2.5 มันเกินค่ามาตรฐานส่งผลกระทบต่อสุขภาพเราเช็คอากาศของคนในพื้นที่ภาคเหนือกันหน่อยเพราะว่าปีนี้เจอหนักเหมือนกันนะคะเช็คดูแล้ววันที่มีฝุ่นเกินค่ามาตรฐานสูงๆ ที่ลำพูนเจอไปแล้ว52 วันค่ะคุณผู้ชมส่วนที่เชียงรายมีวันที่ค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐานอยู่48 วันนะคะลองชมภาพกราฟิกที่ทีมงานเตรียมให้ดูเพราะไม่ใช่แค่ลำพูนกับเชียงรายเท่านั้นเชียงใหม่อะค่ะคุณผู้ชมยังมีวันที่ฝุ่นเกินมาตรฐาน36 วันแม่ฮ่องสอน30 วัน จริงๆแล้วเนี่ยเฉพาะพื้นที่เชียงใหม่ก่อนหน้านี้เขาตั้งเป้ากันเลยนะคะคุณผู้ชมว่าจะทำให้มีวันที่อากาศแย่ๆอากาศเกินมาตรฐานเนี่ยต้องไม่เกิน49 วันนี่เป็นเป้าหมายของเชียงใหม่นะคะนับจากปีใหม่จนถึงวันนี้เนี่ยเชียงใหม่นับเขาดาวถอยหลังแล้วค่ะ ให้อากาศแย่ๆได้อีกแค่10 วันเพราะว่าถ้าเกิน10 วันมันจะทะลุเป้า49 วันของปีนี้ที่ตั้งเอาไว้ว่าฝุ่นแย่อากาศแย่ต้องไม่เกิน49 วันนะคะส่วนอีกจุดหนึ่งค่ะที่เชียงรายนี่ถือว่าเป็นด่านหน้าชายแดนไทยเมียนมานะคะ นับจากปีใหม่เนี่ยค่ะคุณผู้ชม1 มกราคม 2567 ที่ผ่านมาเชียงรายเจอค่าฝุ่นเกินมาตรฐานไปแล้ว22 วันนะคะข้อมูลจากดาวเทียมซูโอมิ NPP และเวียตรวจจับว่าจังหวัดเชียงรายไปเจอจุดความร้อนแค่7 จุดแต่ค่าฝุ่นเกินไปแล้ว22 วันนะคะจุดความร้อนที่เชียงรายนับจากปีใหม่เจอ7 จุดน้อยมากเมื่อเทียบกับ18 จังหวัดภาคเหนือแต่คู่ขนานกันในเวลาไล่เลี่ยกันเลยค่ะดาวเทียมไปตรวจเจอจุดความร้อนจำนวนมากในเขตรัฐฉานของเมียนมาฝั่งตรงข้ามเชียงรายนี่เองนะคะชัดเจนเลยค่ะว่าในพื้นที่เชียงรายไม่มีไฟไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่เจอฝุ่นเกินมาตรฐานคำถาม ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นค่ะแม้ว่าในพื้นที่จะลดเผาแล้วแต่ฝุ่นยังพีคอยู่ดีหลายวันนะคะเนื่องด้วยสภาพภูมิประเทศของภาคเหนือเป็นแอ่งกระทะอย่างที่หลายท่านทราบและแอ่งกระทะที่ว่ามีลักษณะเป็นแอ่งย่อยๆค่ะกระจายตัวอยู่ในแต่ละพื้นที่นะคะปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของลมเส้นสีขาวๆที่คุณผู้ชมเห็นบนภาพนี่แหละค่ะ ลมจะพัดเข้าสู่พื้นที่แอ่งกระทะพอลมพัดเข้าไปเนี่ยมันจะไปหมุนวนในพื้นที่แอ่งกระทะ และปัญหาที่เกิดขึ้นมันจะภาพของฝุ่นควันข้ามพรมแดนใน2ลักษณะหนึ่งก็คือข้ามพรมแดนระหว่างอำเภอระหว่างจังหวัด อีกส่วนหนึ่งก็คือข้ามพรมแดนระหว่างประเทศเพื่อนบ้านค่ะคุณผู้ชมทั้งลาวกัมพูชาพัดเข้าไปในพื้นที่ฝั่งประเทศไทยนะคะ ชัดเจนว่าฝุ่นมากับลมแน่ๆค่ะดังนั้นจึงชวนคุณผู้ชมจับตาสถานการณ์ลมเปลี่ยนทิศในช่วงมีนาคมถึงเมษายนของปีนี้นะคะ ลมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนค่ะ จะมีลมที่พัดมาจากทิศตะวันตกก็คือฝั่งเมียนมาด้านบนสุดนะคะ เข้าสู่พื้นที่ประเทศไทย แล้วก็จะมีลมจากฝั่งตะวันออกที่ฝั่งลาวเนี่ยค่ะคุณผู้ชมพัดเข้าสู่พื้นที่ตอนบนของประเทศไทยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ปัญหาคือถ้าเจอจุดความร้อนในประเทศเพื่อนบ้านอาจจะทำให้ภาคเหนืออยู่ในวังวนฝุ่นอย่างต่อเนื่อง นี่เป็นโจทย์สำคัญที่เราต้องจับตาสถานการณ์ลมและไฟเฉพาะหน้าค่ะ ลองตรวจสอบข้อมูลของแบบจำลองงานวิจัย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อจะค้นหาว่าจะแก้โจทย์เรื่องฝุ่นพีคๆฝุ่นเกินค่ามาตรฐานนี้ได้อย่างไรนะคะ ข้อมูลงานวิจัยค่ะ เขาตรวจสอบและพบว่าจะแก้ได้ต้องแก้ 4 ปัจจัยนี้ค่ะคุณผู้ชม ก็คือไปแก้ที่แหล่งกำเนิดฝุ่นนะคะ ควบคุมเรื่องของการขนส่ง ควบคุมมลพิษข้ามพรมแดนในภาคการเกษตรด้วยนะคะ แล้วก็ควบคุมเรื่องของการเผาป่า เป็นโจทย์หลักๆที่จะต้องทำให้ได้ แต่ข้อมูลทั้งหมดนี้ไม่ได้จะบอกคุณผู้ชมว่าห้ามใช้ไฟเลยในพื้นที่นะคะ เนื่องจากว่าไฟก็เป็นวิถีชีวิตหนึ่งของคนในพื้นที่ แต่จะใช้ไฟต้องมีการพิจารณาดูข้อมูลทิศทางลมก่อน เพื่อให้สามารถบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่ไฟแปลงใหญ่ 10+1 ในพื้นที่ภาคเหนือ ลดต้นตอฝุ่นก้อนใหญ่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ